รู้ไหมถ้าฉันเป็นควาย ฉันอยากให้เธอเป็นอะไร
ก็เป็นเพื่อนควายไง
รบกวนขอ sound effect ดังๆนะคะ
เรื่องนี้เป็นแบบว่า puppy love ชอบชอบ
จึกแล้วก็แบบเหมือนแบบนางเอกในละครอะเปิดดามต้องร้องไห้
โอ้ย เดี๋ยวพี่ไปเช็ดน้ำตาให้นะ
ผมสีอะไรอะผมสีดำแล้วก็ใส่เชิ้ตสีขาว
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ใบไม้ ไม่รู้ว่าใบนี้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน
แม่บอกว่าได้อยู่ แชมพู ค้อน การเรียนดนตรีเลือกเรียนใจเธอ
อ่า
ありがとうございます。
ありがとう。